สวัสดีครับ มาดูการซ่อมผนังบ้านร้าวแบบง่ายๆกันนะครับ ลักษณะการแตกร้าวที่ผมจะมาซ่อมนะครับ จะเป็นลักษณะ ของการแตกร้าวแบบเล็กๆน้อยๆนะครับ ขนาดไม่เกิน 3 มิลลิเมตรนะครับ สาเหตุของการเกิดผนังแตกร้าวก็เกิดจากหลายสาเหตุด้วยกันนะครับ อย่างตัวอย่างเช่น โครงสร้างของผนังบ้านมีการขยับตัวนะครับ เนื่องจากอุณหภูมิระหว่างกลางวันกลางคืนครับ หรือเกิดจากการฉาบปูนที่ไม่ได้สัดส่วนนะครับ เช่นผสมน้ำมากไป ทรายหยาบมากไป หรือ การผสมปูนซีเมนต์น้อยเกินไปนะครับ สำหรับรอยแตกร้าวที่เห็นดังกล่าวนะครับ ก็เกิดขึ้นหลังจาก ผมซื้อบ้านได้ 1 ปีครับ ก็ ไม่ได้เกิดขึ้นทันทีหลังจากซื้อบ้านนะครับ นี่ผมคิดว่ารอยดังกล่าวเนี่ยน่าจะเกิดจาก การแตกร้าวเนื่องจากอุณหภูมิของกลางวันกลางคืนนะครับ มาดูอุปกรณ์หลักในการ อุดรอยร้าวดังกล่าวนะครับ ผมจะใช้ ตัว TOA Acrylic Filler นะครับ หรือว่าสีโป๊ผนัง ตัวนี้ก็เป็นสีโป๊ทั่วไปนะครับ สามารถอุดรอยรั่วผนัง หรือฝ้า หรือจะเป็นไม้ก็ได้นะครับ ก็ขนาดประมาณ 1 แกลลอนนะครับ ตัวนี้จะแถมเกลียงพลาสติกมาด้วยนะครับ ที่เห็นที่ฝานะครับ เกลียงโป๊อยู่ใต้ฝา แต่มันจะเป็นเกลียงพลาสติกเล็กๆนะครับ ผมจะ ไม่ใช้นะครับ จะใช้ตัว ที่เป็นเหล็กนะครับ ตามรูปนี้เลยนะครับ ตัวนี้เขาโฆษณาว่าสีที่ใช้เนี่ยครับ สีโป๊ที่ใช้เนี่ย มันจะ ไม่เป็นสีเหลืองครับ คือจะเป็นสีขาว แล้วก็ หลังจากโป๊เสร็จแล้วเนี่ยจะไม่ยุบตัวนะครับ อุปกรณ์ถัดมาเป็นเกลียงครับ เกลียงเหล็กก็จะใช้ตักสีโป๊ใช้ ปาดสีโป๊ลงบนผนังครับ เพื่ออุดรอยร้าวดังกล่าวครับ ลูกกลิ้งทาสีครับ ก็อันนี้เป็นขนาดใหญ่ ก็จะใช้ขนาดเล็กก็ได้นะครับ แล้วแต่ความสะดวก แปรงทาสีขนาดเล็กครับ ก็ใช้ทาตามมุม ตามบัวพื้น หรือตามขอบครับ จะได้ที่ลูกกลิ้งไม่สามารถทาได้ครับ ทีนี้เป็นถาดผสมสีครับ จะใช้ก็ได้ไม่ใช้ก็ได้แล้วแต่นะครับ แต่จะใช้ได้ดีกับ พวกลูกกลิ้งทาสีนะครับ เทป กระดาษกาวและ หนังสือพิมพ์เก่านะครับ ไว้สำหรับ ติดบนบัวพื้นนะครับ เพื่อที่จะ รองสีที่หยดไว้ พวกแปรงพวกไม้กวาดขนาดเล็กนะครับ ไว้ปัดฝุ่นเวลาหลังจากเราขัดกระดาษทราย ตอนนี้สำหรับพวกอุปกรณ์พวกหน้ากากสวิตช์หรือปลั๊กครับต้อง ห่อไว้นะครับห่อพลาสติกเอาไว้ เพื่อเวลาที่สีหยดใส่ก็จะได้ สามารถแกะออกมาได้นะครับ จะได้ไม่เลอะเทอะ พันหนึ่งรอบนะครับแล้วก็ ปิดไว้ที่เดิมนะครับ กันสี หยดใส่ภายในนะครับ นี่ ปิดไว้เลยครับ หลังจากนั้นก็เริ่มเตรียมพื้นผิวนะครับ ใช้เกรียงหรือกระดาษทรายนะครับขัดพื้นผิวให้เรียบร้อยนะครับ สำหรับผนังดังกล่าวเป็นผนังแบบค่อนข้างใหม่นะครับก็จะไม่ค่อยมี ฝุ่นสีออกมาครับ ขัดกระดาษทรายเสร็จก็ต้องปัดฝุ่นให้เรียบร้อยนะครับ นี่เป็นลักษณะของสีโป๊ที่ออกมานะครับใช้เกรียง พลิกไปพลิกมานะครับให้มันเนียนครับ ก็แล้วแต่เทคนิคนะครับก็อันนี้ แล้วแต่เลยครับ ปาดพยายามปาดให้ลงร่องนะครับ โดยปรับหน้าเกรียงให้เอียงเข้ากับ ร่องที่แตกร้าวนะครับ จะปาดตามแนวขวางของรอยร้าวหรือแนวนอนก็ได้นะครับหรือปาดตามแนวร้าวก็ได้นะครับแล้วแต่เทคนิค ก็ผมคิดว่าน่าจะเหมือนกัน ปาดเสร็จแล้วก็ รอแห้งประมาณ12ชั่วโมงครับ หลังจากนั้นก็ จะปาดเพิ่มก็ได้นะครับสำหรับ ร่องที่มันไม่เต็ม เสร็จแล้วเนี่ยเมื่อแห้งแล้วนะเราสามารถใช้ กระดาษทรายนะครับขัดพื้นผิวให้เรียบนะครับ แล้วก็หลังจาก ทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วก็ทาสีได้ตามปกตินะครับ หลังจากนั้นผนังของเราก็จะกลับมาสวยเหมือนเดิมครับ หลังจากขัดกระดาษทรายและทาสีเรียบร้อยนะครับก็จะเป็นดังรูปนะครับก็จะเห็นได้ว่าไม่มี รอยแตกร้าวอีกแล้วนะครับ สำหรับคนที่มีคำถามหรือข้อแนะนำเพิ่มเติมนะครับสามารถโพสต์คอมเมนต์ข้างล่างได้เลยนะครับ